การรายงานผลการดำเนินโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาปีงบประมาณ 2567 วิทยาลัยการอาชีพบ้านตาก มีการดำเนินโครงการดังนี้ 1. จัดทำโครงสร้างการทำงานของวิทยาลัยตามสายบังคับบัญชาเพื่ออำนวยการ 2. จัดทำโครงสร้างของฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาเพื่อจัดทำแผนในการปฏิบัติงาน 3. แต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการดำเนินงานในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาเพื่อดำเนินงานตามแผน กิจกรรมโครงการอาชีวะต้านยาเสพติดมีทั้งหมด 5 กิจกรรม 1. กิจกรรมด้านการป้องกัน ซึ่งมีกิจกรรมย่อย 2 กิจกรรม 2. กิจกรรมด้านการค้นหาซึ่งมีกิจกรรมย่อย 1 กิจกรรม 3. กิจกรรมด้านการบำบัดรักษาซึ่งมีกิจกรรมย่อย 1 กิจกรรม 4. กิจกรรมด้านการเฝ้าระวังซึ่งมีกิจกรรมย่อย 1 กิจกรรม 5. การบริหารจัดการซึ่งมีกิจกรรมย่อย 1 กิจกรรม กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมด้านการป้องกัน ซึ่งมีกิจกรรมย่อย 2 กิจกรรม คือกิจกรรมที่ 1 อยากให้มาดูแต่ไม่อยากให้มาอยู่ด้วย กิจกรรมที่ 2 คนเห็นคน การดำเนินการกิจกรรมที่ 1 อยากให้มาดูแต่ไม่อยากให้มาอยู่ด้วย ซึ่งกิจกรรมที่ 1 นี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เรียนได้มาเห็นสภาพความเป็นอยู่ของผู้ต้องขังในเรือนจำ และเพื่อป้องปรามผู้เรียนไม่ให้เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด โดยมีการนำนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพบ้านตากเข้าศึกษาดูงานเยี่ยมชมสภาพผู้ต้องขังในเรือนจำ ณ เรือนจำกลางตากจังหวัดตาก
เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามเนาะวันนี้เรามาเยี่ยมผู้ต้องขังในเรือนจำกลางตากเนาะเราได้มาดูสภาพความเป็นอยู่ของผู้ต้องขังแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกไม่อยากมาเลยครับเรือนจำในอนาคตผมก็ถ้ามีโอกาสผมก็ไม่มาครับ
ครับแล้ววันนี้ได้ข้อคิดอะไรบ้างครับ
แล้วคิดว่าก็คิด
เราจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือจะทำอะไรผิดกฎหมายไหมครับ
ไม่ทำครับ
ไม่ทำเนาะเพราะอะไรครับ
ครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีไหมครับ
เป็นการที่ดีครับเปิดโอกาสให้คนที่ไม่รู้ดีไม่รู้ผิดเขาได้รู้อะไรหลายๆอย่างครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
การดำเนินการกิจกรรมที่ 2 คนเห็นคน ซึ่งกิจกรรมที่ 2 นี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างผู้เรียนกลุ่มแกนนำในการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และเพื่อสร้างกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนด้วยกลุ่มผู้เรียนแกนนำ โดยการดำเนินกิจกรรมนี้ได้นำตัวแทนผู้เรียนจำนวน 5-10 คนจากผู้เรียนกลุ่มปกติเป็นแกนนำในการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและสร้างกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน 2. กิจกรรมด้านการค้นหาซึ่งมีกิจกรรมย่อย 1 กิจกรรมคือกิจกรรมไม่อยากมีปัญหาอย่าซ่ากับพี่แอม ซึ่งกิจกรรมไม่อยากมีปัญหาอย่าซ่ากับพี่แอมโดยวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อคัดกรองค้นหากลุ่มเสี่ยงเสพ 2. เพื่อให้การช่วยเหลือผู้เรียนกลุ่มเสี่ยงเสพ 3. ลดปริมาณการออกกลางคัน โดยมีการดำเนินการคัดกรองหากลุ่มเสี่ยงและให้การช่วยเหลือเพื่อลดปริมาณการออกกลางคันลดปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา 3. กิจกรรมด้านการบำบัดรักษาซึ่งมีกิจกรรมย่อย 1 กิจกรรมคือกิจกรรมรู้ไหมใครห่วงอยู่ ซึ่งกิจกรรมรู้ไหมใครห่วงอยู่โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. ลดจำนวนกลุ่มเสพ 2. บูรณาการการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีการดำเนินการให้การช่วยเหลือดูแลอย่างถูกต้อง และมีเครือข่ายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขออนุญาตสัมภาษณ์เราหน่อยเนาะ
ครับ
โครงการติดตามหลังจากที่ได้ตรวจพบ สารเสพติดในตัวเองแล้วเนี่ยวิไลให้โอกาสได้ไปปรับปรุงตัวแล้วมาตรวจวันนี้ผลเป็นไงบ้างครับ
ผลเป็นลบครับ
ผลเป็นลบ
ครับ
ทำไมถึงเป็นลบครับ
ผมเลิกแล้วครับ
เลิกแล้วเนาะแล้วคิดว่าโครงการตรวจสารเสพติดของวิไลเนี่ยดีไหม
ดีครับ
ดียังไงครับ
จากที่ตอนแรกไม่คิดจะเลิกครับทำให้คิดเลิกครับทำให้เราคิดมากขึ้นเกี่ยวกับอนาคตครับ
โอเค
รู้ว่ามีผลเสียมากแค่ไหนครับ
โอเค แล้วต่อไปนี้ก็จะเลิกเด็ดขาดไหมครับ
เด็ดขาดครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
4. กิจกรรมด้านการเฝ้าระวัง ซึ่งมีกิจกรรมย่อย1กิจกรรมคือกิจกรรมรักนะจุ๊บจุ๊บ ซึ่งกิจกรรมรักนะจุ๊บจุ๊บมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. ออกเยี่ยมบ้านกลุ่มเสี่ยงเสพ 2. ศึกษาสภาพแวดล้อมผู้เสี่ยงเสพ โดยมีการดำเนินการออกเยี่ยมบ้านกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสพและศึกษาสภาพแวดล้อมเพื่อหาทางช่วยเหลือ 5. กิจกรรมด้านการบริหารจัดการ ซึ่งมีกิจกรรมย่อย1กิจกรรมคือกิจกรรมเครือข่ายพัฒนาเยาวชนคนพันอา ซึ่งกิจกรรมเครือข่ายพัฒนาเยาวชนคนพันอามีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพิ่มองค์ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดแก่ผู้เรียน 2. เพื่อให้ผู้เรียนปลอดยาเสพติด 3. เพื่อเพิ่มเครือข่ายเกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนเป็นแนวร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดของสถานศึกษาโดยมีการให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดแก่ผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนปลอดยาเสพติดและเพิ่มเครือข่ายเกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน กิจกรรมโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด To be number one ประกอบด้วย 3 ยุทธศาสตร์คือ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เกื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนและยุทธศาสตร์ที่ 3 การเสริมสร้างและพัฒนาเครือข่ายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เกื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีกิจกรรม 1 กิจกรรมคือ eSport Drop Drug ซึ่งกิจกรรม eSport Drop Drug มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดการแข่งขันกีฬาอิเล็กทรอนิกส์และเพื่อให้ผู้เรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่พึ่งพายาเสพติดโดยมีการดำเนินการประชาสัมพันธ์และจัดการแข่งขันกีฬาอิเล็กทรอนิกส์ ROV เพื่อผู้เรียนได้แสดงความสามารถการแข่งขันกีฬาอิเล็กทรอนิกส์และให้ผู้เรียนสร้างความสามัคคีโดยการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติด ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนมีกิจกรรม 1 กิจกรรมคือศูนย์เพื่อนใจ ซึ่งกิจกรรมศูนย์เพื่อนใจมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คำปรึกษากับผู้เรียนที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยมีการดำเนินการอบรมแกนนำเยาวชนศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ด้านการเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อเป็นคณะกรรมการศูนย์เพื่อนใจ To be Number One วิทยาลัยการอาชีพบ้านตาก และยังมีกิจกรรมในศูนย์เพื่อนใจในด้าน ปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหา พัฒนา EQ ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมคือครอบครัวของฉันกับเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งกิจกรรมครอบครัวของฉันกับเศรษฐกิจพอเพียงมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนมีความสัมพันธ์กับครอบครัวและชุมชนมากขึ้น โดยมีการดำเนินการให้ผู้เรียนมีความสัมพันธ์กับครอบครัวและได้ฝึกอาชีพร่วมชุมชน และยังมีการสร้างเครือข่ายให้กับชมรม To be Number One วิทยาลัยการอาชีพบ้านตาก อีกด้วย สุดท้ายนี้วิทยาลัยการอาชีพบ้านตากขอจบการนำเสนอการรายงานการดำเนินโครงการรณรงค์ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ 2567 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ